สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดกันเช่นเคยครับกับบ่อที่2ครับ ของฤดูกาลนี้ บ่อที่2แหละ โอ้ เมื่อวานนี้ก็ยุ่ง เป็นนายหน้าเองครับ หาที่ลงเองครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาได้ถ่ายคลิป วันนี้ก็ ว่างช่วงหนึ่งก็ถือโอกาสได้มาถ่าย ให้ดูครับว่าบ่อที่2ไปถึงไหนแล้ว เนี่ยสภาพบ่อ มีน้ำซึมนิดๆหน่อยๆนะ บ่อลูกนี้หน้าดินทรายมันหนาฮะ แต่เราก็ เอาดินเนี่ยไปโรยทับไว้ครับขูดหน้าดินทรายออก เอาดินด้านล่างไปปูทับ ตอนนี้ไม่มีปัญหานะฮะ วิ่งกันสบายแล้วหกล้อดั้ม เหลืออีกไม่เยอะครับเหลืออีกหน่อยเดียวครับ ช่วงนี้ก็ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะ อยากได้หน้าดิน หรืออยากได้ดินเหนียว หรือว่าอยากได้ผสม จัดให้หมดครับ สงสัย จะเจอเจ้าที่อยากได้หน้าดินครับนี่เจ้าก้านยาวก็ เปิดเฉพาะเอาหน้าดินออก เหลือดิน เหนียวไว้ฮะ นี่ฮะสงสัย รอบต่อไปนี่สงสัยจะเป็น หน้าดินล้วนๆครับนี่ บ่อลูกนี้ก็อยู่ประมาณงานหน่อยๆนะฮะ ลึกก็ประมาณ3 เมตรได้ฮะ เนี่ยขุดให้มันพอดีพอเหมาะกับความกว้างยาวของบ่อครับ ไม่ใช่บ่อนิดเดียวขุดจนลึกเลยโอ้โหนี่ก็ ดูไม่สมส่วนเนาะ ก็แล้วแต่อีกนะครับแล้วแต่เจ้าของเขา จะชอบแบบไหนอยากได้ลึกๆหรืออยากจะได้แบบพอดี กับขนาดบ่ออย่างบ่อนี้ก็ ประมาณงานหน่อยๆเนาะผมก็แนะนำว่าอยู่ประมาณ3 เมตร ปลาโตไว ได้น้ำใช้ เจ้าของก็เอาตามที่ผมบอก แล้วแต่นะผมไม่ได้บังคับครับเพราะว่าผมบอกแล้วไงว่า ปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ขุดบ่อตามใจผู้ใช้ครับ ผมแค่แนะนำครับแต่บ่อนี้เจ้าของบอกว่าเผื่อได้เลี้ยงปลา3 เมตรนะพอดีนะเลี้ยงปลาเนี่ย เขาว่าไม่ห้ามเกิน3 เมตรครับ ปลามันจะโตไว ค่าความลึกขนาดนี้นะ เอานี่ก็ใกล้ช่วงเวลาพักเที่ยงแล้ว หกล้อดั้มก็ จะตักดินจอดไว้ครับ แล้วก็รับประทานข้าวกัน พอตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกไปเลย เจ้าก้านยาวก็จะได้มีเวลาพักครับ พักหน่อยหนึ่ง ช่วงพักเที่ยง เอ็นกลางหน่อยหนึ่งนะสโลปตรงนี้จันทุย อ่ะบทจะมาก็มาพร้อมกันเลยหกล้อ ปีนี้แถวบ้านผม ถ้านาเป็นที่ดอนนะ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะแต่ถ้านาคนไหนเป็นที่ลุ่มจะได้ดีครับปีนี้เพราะว่า น้ำไม่ดีฮะ ฝนไม่ค่อยดีช่วงแรกๆมาดีตอนปลายฮะ นี่อย่างเจ้านี้ มีแต่หญ้าเต็มเลย <laughs> นามาที่ดอนมีแต่หญ้าเต็มเลยฮะ ฝนมันมาดีช่วงปลายฮะ ถ้าเปรียบเสมือนมวยนี่ก็ ชกห้าครับ ยกห้านี่ดีฮะมาดีตอนปลายยกครับ แต่ยกหนึ่งยกสองยกสามนี่ไม่ค่อยดีฮะมาดีตอนปลายฮะ แหมบุญรอดนี่เปรียบเทียบกับมวยนะ <laughs> อ่ะนี่ฮะ ผ่านไป2 วัน นี่เข้าวันที่3บ่อได้น้อยจะหมดอีกแล้วครับ ผมว่าน่าจะไม่เกินพรุ่งนี้ฮะ บ่อลูกที่2น่าจะอวสานฮะ ต้องตะเวนหาบ่ออีกแล้ว บ่อที่ผมมีอยู่ตอนนี้ที่เหลือนี่ มีแต่น้ำขังทั้งนั้นครับ ถามว่ามีบ่อไม่มีแต่มีแต่น้ำขังฮะ แต่บ่อแบบเนินๆแบบนี้ ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ วันนี้มากัน6 คันนะครับ ขาดบักตอซูโม่คันหนึ่ง ฤดูกาลนี้วิ่ง7 คันครับ ขาดบักตอซูโม่ บักตอซูโม่นี่ ติดภารกิจ ต่อใบขับขี่ครับ เอาประเภท3เลย มีประเภท2แล้ว ไม่พอใจเอา3เลยกะว่าขับรถพ่วงได้เลยฮะ อ่ะนี่ก็เปิดหน้าดินไปก่อนนะครับ เจ้าก้านยาวนี่ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเนาะ แล้วแต่จะเลือก บ่อไหนมันมีหลายเส้นก็ดีไปอย่างบ่อนี้มี3 เส้นนะ เส้นหน้าดินล้วน หน้าดินผสม กับเส้นดินเหนียวครับบ่อนี้มี3 เส้นฮะ ให้เลือกกันเลยฮะ ไอ้นี่สงสัยเส้นหน้าดินล้วนๆครับ เดี๋ยวแต่ลูกค้าจัดครับชอบแบบไหนจัดให้ฮะถ้ามีนะ ถ้าเหลือเส้นเดียวอย่างเงี้ย ก็เลือกไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ก็ต้องหาที่ลงเฉพาะเส้นที่มีเส้นเดียวฮะ โอ้คลิปนี้บุญรอดได้เปรียบเทียบหลายอย่างนะทั้งมวยทั้งก๋วยเตี๋ยวเลย เห็นไหม วันแรกใครดูคลิปบุญรอดจะเห็นเลยว่า ตักน้อยอยู่ เป็นธรรมเนียมครับ ไม่ใช่ฮะมันเป็นปกติครับแต่ละบ่อเราต้องลองดูทางก่อน ว่าทางมันไปได้ไหม ถ้าได้เราก็จะใส่เพิ่มปริมาณดินให้ฮะ ให้คุ้มค่ากันที่ลูกค้าเสียเงินเรามา เราก็ต้องลองดูทางก่อนครับถ้าทางมันไปได้เราก็ใส่เพิ่มให้ฮะ ไม่เอาเปรียบลูกค้าอยู่แล้วฮะบุญรอด บ่อลูกนี้จะเอียงนะตามสภาพครับ ด้านมุมทางนู้นจะต่ำกว่าด้านมุมทางนี้ฮะทางด้านนี้ฮะด้านนี้จะสูง ตามสภาพของบ่อฮะ นี่ก็จะทำทางลงไปนาฮะเส้นนี้ ลงไปนาข้างล่างฮะ อ่ะเหลือกี่คันเนี่ย ตักไป4แล้วเหลืออีก2นี่ สงสัยรอตักให้ครบกันแล้วก็จะรับประทานข้าวเที่ยงครับ พอกินข้าวเที่ยงย่อยมาปุ๊บก็ ออกเลยหกล้อดั้มก็วิ่งไปเลย เจ้ากันยาก็มีโอกาสพักอีก หน่อยหนึ่งฮะนี่ผมใช้วิธีนี้นะ โอกาสพักเครื่องของเจ้ากันยาก็จะ มีนานหน่อยฮะจากชั่วโมงหนึ่งก็เป็นชั่วโมงครึ่งเนี้ย โอ้ ฝุ่นตลบอบอวนเลยเวลาเข้ามา นาปีนี้แถวบ้านผมก็ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะฮะ น่าจะเกี่ยวหมดครับน่าจะจบครับไม่เกินสิ้นเดือนนี้ ข้าวในนานี่น่าจะเกี่ยวกันครบหมดฮะ และจะมีอะไรเกิดขึ้นฮะ มีหนูตามมาฮะ มาบ่อนี้ผมรับประทานไปแล้วนะ ได้ต้อง5ตัวครับบ่อนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆงั้นเลย ไม่ได้หาตามไหนนะฮะหาตามโพนครับ ตามโพนครับหรือตามจอมปลวก ที่มีรอยเดินนะ แล้วก็ในป่าอ้อยนี่ ใช้ลวดกับไม้ไผ่นะดักเอาฮะได้ คนที่หาเก่งในทีมงานก็คือ น้องโอ๊ตเราฮะนี่แหละคนที่ขับคันขาวเนี่ย โอ้ เซียนหาหนูเลยนะ บอกผมว่าเมื่อก่อน ช่วงเนี้ยหน้าเนี้ยผมตะเวนหาหนูขายครับ โลละ200ฮะ ทุกวันนี้ก็ยังโลละ200เก่งเนาะ ดูรู้เลยว่าทางนี้ทางหนู เดิน รู้เลยดักไว้เลยฮะ อ่ะวันนี้บุญรอดก็พามาติดตามทีมงานบุญรอดนะครับเจ้าก้านยาวยังคงอยู่บ่อเดิมๆครับบ่อที่2ของฤดูกาลนี้ฮะบ่อน้อยๆ ใกล้จะจบแล้วนะ พรุ่งนี้ผมคิดว่าถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะเสร็จครับบ่อลูกนี้ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ